สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาทำเสื้อที่มีระบายเป็นป้ายด้านหน้านะคะ แขนกุด คอจะออกลักษณะเป็นสามเหลี่ยมนะคะ ตัวไม่ยาวมาก สวมหัวค่ะ ติดกระดุมแป๊กที่จุด ที่เป็นสามเหลี่ยมที่คอนะคะ แค่จุดเดียว มาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ เตรียมกดรอยแพทเทิร์นมาตรฐานนะคะ ตัวที่ดิฉันทำก็ทำบวก7นะคะ แล้วก็กดรอยออกมาให้เต็มตัวนะคะของแผ่นหน้า แผ่นหลังก็กดออกมาแค่ซีกเดียวนะคะ จากจุดข้างคอนะคะให้วัดเข้าไป3เซนติเมตร คอลึก9เซนติเมตร แล้วก็ให้ตีเส้นมาที่ จุดเอวนะคะ ตีเส้นโค้งๆนิดๆอะค่ะ ความยาวของตัวเสื้อวัดจากสะโพกบนลงมา5เซนติเมตรนะคะ แล้วก็ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ ในจุดของรักแร้นะคะ ให้วัดขึ้นไป 1.5 เซนติเมตร จุดบ่านะคะ2เซนติเมตร แล้วก็ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ แล้วก็ให้แบ่งครึ่งนะคะ วัดลงมา 2.5 เซนติเมตร จากเส้นไหล่ วัดเข้าไป3เซนติเมตรค่ะ แล้วก็ให้โค้งนะคะ โค้งเส้น รักแร้ให้สวยงามนะคะ แล้วให้ปิดเกล็ดนะคะ สัก1เซนติเมตร ติดสกอตเทปไว้นะคะ ในส่วนของ ระบายนะคะให้วัดลงมา จากเส้นที่โค้งๆค่ะ6เซนติเมตร เส้นระบาย6เซนติเมตรให้กดรอยออกมานะคะ แล้วก็จะมาแยก แทรกกระดาษค่ะ ให้แบ่งไปทั้งหมด9ช่องนะคะ ก็แบ่งเป็นช่องเท่าๆกันนะคะ แล้วก็แทรกกระดาษให้ออกมาในลักษณะ เกือบวงกลมเลยค่ะ ก็ให้เหลือไว้นิดหนึ่งค่ะ ก็แทรกกระดาษ5เซนติเมตร อาจจะ4เซนติเมตรบ้าง ให้พอเป็นรูปแบบนี้ค่ะ เกือบเป็นวงกลมเลยค่ะ เวลาระบายก็จะได้ออกมาเป็นลักษณะสวยงามนะคะ แบบนี้ แล้วก็โค้ง ด้านในให้สวยงามนะคะ แล้วก็ด้านนอกก็โค้งเส้นออกมานิดหนึ่ง เพื่อที่จะให้เป็นเส้นที่กลืนกันค่ะ ส่วนนี้ก็ตัดชิ้นเดียวนะคะ แล้วก็มาเข้ากับ ส่วนนี้จะเป็นแบบนี้นะคะ ชิ้นหน้าก็ให้ตัดออกมานะคะ และในส่วนของรักแร้ ถ้าสมมุติว่ารักแร้จริงๆวัดได้ 36 เซนติเมตร เมื่อรวมกันแล้ว วงแขนชิ้นหน้ากับชิ้นหลังจะต้องแตกต่างกัน 4-5 เซนติเมตรนะคะ ก็จะได้ประมาณสัก 40 หรือว่า 41 นะคะ ก็จะได้รอบวงแขนที่ใส่แล้วพอดีค่ะ แต่ถ้ายังเหลืออยู่ก็ให้ตีเส้นจากเส้นบ่าลงมานะคะ สมมุติว่า เกินอยู่ 2 เซนติเมตร ก็จากเส้นบ่าก็วัดลงมา ชิ้นหน้า 1 เซนติเมตร ชิ้นหลังก็ 1 เซนติเมตร หรือว่าจะมาเก็บในส่วนนี้อีกเกล็ดหนึ่งก็ได้นะคะ แล้วก็ให้ตัดออกมาเลยค่ะ ในส่วนของชิ้นหน้า เวลาวางผ้าเราก็วาง2ชิ้น อีกชิ้นหนึ่ง ก็ให้หงายแพทเทิร์นนะคะ อีกชิ้นหนึ่งก็ให้คว่ำแพทเทิร์นซึ่งมันจะออกมา เวลาวางแล้วมันจะได้รูปพอดีค่ะ แต่ว่าถ้าวาง2ชิ้นเลย มันก็ มาวางป้ายกันจะไม่ได้ค่ะ ต่อไปมาดูในส่วนของชิ้นหลังค่ะ จะเป็นแพทเทิร์นซีกเดียวนะคะ เส้นอกขึ้นไป 1.5 เซนติเมตร เส้นบ่าหลังวัดเข้าไป 1.5 เซนติเมตร เส้นข้างคอ 3 เซนติเมตรเหมือนชิ้นหน้า คอลึกหลัง 2 เซนติเมตรโค้งเส้น หัวไหล่วัดเข้าไป 2 เซนติเมตรเท่ากับชิ้นหน้านะคะ เวลามาต่อกันต้องให้เท่ากันค่ะ แล้วก็ตีเส้นโค้งนิดๆมาที่เส้นอกนะคะ เส้นอกก็ให้แบ่งครึ่ง ตีเส้นนะคะ แล้วก็แบ่งครึ่ง ก็วัดเข้ามา 1.5 เซนติเมตร ก็โค้งเส้นก็จะลงล็อกพอดีนะคะ ความยาวของชิ้นหลังก็เท่ากับชิ้นหน้าให้วัดลงมา 5 เซนติเมตรนะคะ เวลาวางผ้าชิ้นหลังก็วางสันทบ จะเป็นเสื้อที่สวมคอนะคะ เส้นเกล็ด ก็ปล่อยทิ้งไว้ไม่ต้องไปทำอะไรค่ะ เพราะว่าจะเป็นเสื้อที่ตัวหลวมนิดๆ ขั้นตอนต่อไปมาดูการเย็บกันนะคะ ก่อนที่จะเข้าตัวนะคะ ก็ให้เย็บระบาย ให้ม้วนริมของระบายนะคะ แล้วก็มา เย็บเข้ากับอีกด้านหนึ่งของตัวเสื้อที่จะป้ายนะคะ อีกด้านหนึ่งก็อยู่ข้างในค่ะ ในส่วนของ สาบคอนะคะ ด้านหลัง ก็มาเย็บกับสาบคอด้านหน้านะคะ แล้วก็ให้เดินเส้นสัก2ครั้งนะคะ กันยืด ทั้งใน ด้านหน้าก่อนที่จะใส่ระบาย แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งก็ให้ เย็บ2ครั้งนะคะ กันยืด ในส่วนของแขนก็ใช้ผ้าดามเหมือนกันค่ะ ไปเย็บกันนะคะ เดี๋ยวเสร็จแล้วค่อยมาดูกันอีกครั้งค่ะ เสื้อที่เย็บเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้สวยๆแบบนี้เลยค่ะ มีระบายด้านเดียว เสื้อตัวนี้ดิฉันจะทำเป็น2สีนะคะ อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นสีเทาๆ อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นสีขาว ด้านหลังก็เป็นสีเทา ช่วงคอก็ดามนะคะ ดามผ้าไว้ด้านใน ช่วงระบายก็ดามผ้าไว้ แล้วก็มาสอยเอานะคะ หรือว่าเย็บก็ได้ค่ะ ในส่วนของรักแร้ก็ดามผ้านะคะ มาดูด้านในค่ะ ด้านในในส่วนของ ชิ้นที่ป้ายนะคะ2ชิ้น อีกชิ้นหนึ่งที่อยู่ด้านใน ดิฉันจะผูกโบไว้นะคะ ในชิ้นที่อยู่ด้านในอะค่ะ ให้ตัดออก ส่วนหนึ่งนะคะ แล้วก็จะใช้โบผูกนะคะ เพื่อที่จะให้เป็นรูปร่างค่ะ จะได้ไม่ห้อยลงมานะคะ ข้างตัวนะคะ เวลามาเข้ากันจัดให้เรียบร้อยนะคะ บางทีมันอาจจะมีผ้าที่ว่าล้นๆเหลือๆอยู่ วางผ้าจัดให้สวยก่อนค่ะ ก่อนเอาไปเย็บนะคะ เนี่ยวางผ้าแบบ จัดให้สวยงามก่อนค่ะ ให้เข้าล็อกอะค่ะ ทำเครื่องหมายไว้นะคะว่าใน ส่วน9เซนติเมตรอยู่ตรงจุดไหน พอได้ออกมาก็จะเป็นเสื้อที่น่ารักน่ารักนะคะ สวมใส่สบาย คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะคะ ถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตาม สวัสดีค่ะ